โดเรมอนตอนงานปีใหม่ในวอลเปเปอร์
อ่าคุณนายขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ดูแลนะครับ
เอาเถอะกลับกันเถอะเมาแล้วอ่ะ
จริงด้วยไม่ไหวแล้วนะครับผมเมากันแบบนี้รบกวนคุณนายแย่เลยนะครับต้องขออภัยนะครับคุณนายครับเออ
อืมใช่ อ้าว แหม
เปล่าค่ะไม่ได้รบกวนเลยนะคะเอาไว้คราวหน้ามาอีกนะคะ
เมา
โอ้คุณนายนี่ใจดีจริงๆนะครับประเสริฐเลิศสีผมเองชักอยากจะมีเมียแบบนี้จริงๆเลยเอาไปดื่มต่อดีกว่านะเพื่อนนะ
อืม อ่ะไปไปไปอ่ะอ๋องั้นฉันจะไปส่งที่สถานีนะ
ระวังตัวด้วยนะคะ
ไอ้โนบิมาเร็ว
อ้าวรุ่นพี่โนบิเอาเข้า
เฮ้ยโถ่เอ้ย อืม เฮ้ย
เออแม่ครับ
แม่ครับแม่ครับ
เดินลงบันไดเบาๆหน่อยสิต้องให้พูดกี่ครั้งถึงจะเข้าใจฮะ
คร
ครัับ
บ
มีอะไรจ๊ะ
คือผมพาเพื่อนมาจัดงานเลี้ยงปีใหม่ได้ไหมครับแม่
งานเลี้ยงปีใหม่เมื่อไหร่เหรอ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับได้ไหมล่ะครับ
บ้านเราอะแคบออกจะตายไปจัดที่อื่นเถอะนะ
อ๋อ
จ๋า ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะนะครับแม่นะนะนะแม่
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
จุกอะไรกันละโกรธอ่ะเออ
เอ๋ยอะไรกันเล่าอะไรโอ้โห
เอ้ยเอาไงดีทำไงดีทำไงดีโดเรมอนทุกคนจะมากันอยู่แล้วอ่ะ
เออเอ๋ยติ๊กตอก ติ๊กตอก
ฮะทำไงดี
ติ๊กตอก เออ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 
เอ้ยทำไงก็มากันแล้วอ่ะ
คิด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 อยู่
ฮะดูดิคิดหน่อยคิด
เออคิดคิดคิดเออเออ
ทำไงทำไง
เฮ้ยไปงานปีใหม่
เอ้ยเขามากันแล้ว
อ่ะโอ้
โอ้ย
โนบิตะ
เออ
เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง
รอรอแป๊บนึงนะรออยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ
อะไรของมันนะฮะ
เอาไง
ป่านนี้จะมาพูดอะไรอีกเล่า
แล้วจับสลากตัดสินกันแล้วนี่ตา
แต่ว่าแม่ฉันไม่อนุญาตรอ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 แป๊บนึงก็แล้วกันนะ
อ้าวได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 มานะ แม่ครับ
ไม่ได้จ้ะ
ขอร้องสักครั้งนะคะแม่นะ
ตื้อจังเลยนะ บ้านคุณโคเนฮาวาน่ะจะออกจะกว้างขวางนี่นา
เออเออโอ้ยขับขันแล้วแย่แล้วทำไงดีทำไงดีเพื่อนมากันเต็มเลย
โอ้ยจะปล่อยให้รอถึงเมื่อไหร่เนี่ย
งั้นเราจะเข้าไปแล้วนะ
จริงด้วย
เฮ้ย ทำไงล่ะทำไงทำไมจะทำไงโอ้ยคิดไม่ออกคิด
อืมอืมอ่ะดีละ
อ๋อ
ไม่ออก
เฮ้อ เออ
อะไร
ฮะ
ชู่
อะไรอ่ะ
ค่อยๆขึ้นมานะเอารองเท้ามาด้วยนะ
ชู่อะไร เฮ้ย
ค่อยๆ
อะไรอ่ะ
อืม
มาย่อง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 
ต้องย่องอย่างนี้เหรอ
ค่อยๆย่องนะ
อย่าทำเสียงดังนะอย่าทำเสียงดังย่องย่อง
โอ้โหย่องเบาเลยเนี่ย
ดีๆนะ
ปีใหม่ปีนี้ปีกระต่ายก็จะมีความสุขนะครับมีเงินมีทองแต่อย่ากินมากไปนะครับไม่ดีต่อสุขภาพครับ
นี่แม่กำลังเพลินอย่าเสียงดังนะค่อยๆย่อง
ค่อยๆ ให้ดีนะ
หืม เอ๊ะ
เออเออเออ
ฮะทำอะไรกันอยู่
เออเออเปล่าไม่ได้ทำ <laughs> ออกกำลัง
เออ พิลึกคน
โอ้ยตกใจแทบแย่ เฮ้ย
เฮ้ยเอาไงเนี่ย
ไม่ได้จริงๆด้วยสิคนเยอะขนาดเนี้ยแม่ต้องรู้ตัวแน่ๆเลยอะ
เออน่าไม่ต้องห่วงแล้วนะทุกคนอยู่กันเงียบๆกันหน่อยนะ อ้าว เอานี่ออกมา บ้านวอลเปเปอร์ อ่าจึ๊บติดตรงนี้ เปิดแล้วเข้าไปเลย เอาละเข้าไปเลย
เออเข้าได้เหรออ่า
โอ้ โหไปกันด้วยไปด้วย
เข้าไปเลยเฮ้ยเบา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 
อืม
เย้
โอ้กว้างขวาง
จังเลยนะ
สนุกเลยสนุกกันเลยถ้าเป็นข้างในนี่แล้วก็ถึงจะอาละวาดหรือว่าส่งเสียงดังยังไงไม่เป็นไรนะรับรองไม่มีใครเห็นแน่นอนเลยล่ะ
จังเลย
ฮ่า
ยอดเลย
แบบนี้สิดีอาจจะกว้างกว่าบ้านของฉันซะด้วยซ้ำไปเนาะ
โดราเอมอนขอบใจมากเลยนะ
แต่ว่า เล่นจนเหงาเลย
เอาไงอะทำไงต่อ
เล่นจนเงงละ
เอ๊ะ
วิ่งแล้วเหนื่อย
รู้สึกจะขาดอะไรไปอย่างนะไม่มีเครื่องดื่มและขนมบ้างอะไรไงบ้านเนี่ยฮะ
ใช่งานปีใหม่มันก็ต้องมีขนมกับเครื่องดื่มด้วยสิ
นั่นน่ะดิ
เออเออคือว่ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมา
มีป่ะ
แม่ครับ
ทำไมต้องเอาขนมกับเครื่องดื่มไปเยอะขนาดนั้นล่ะ
เออคือว่าอย่างนี้งานเลี้ยงปีใหม่เออเอ้ยไม่ใช่คือว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับเอ้ยทุบไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไม่เอาอีกแล้วก็ได้อ่ะ
โอ้เอ้า เอายังไงกัน ฮะ
เอ้ย ผมไปดีกว่า
หึ
คาดว่าปีนี้กะปิกับปลาร้าจะมาแรงนะครับส่งออกนอกได้
ให้ฉันจัดการเองอ๊บชะ
ทำไงอะ
นี่ไง
เฮ้ยนั่นมัน
Delivery Restaurant แบบ Wallpaper
ว้าว
จะเป็นเค้กหรือว่าน้ำผลไม้ก็มีทั้งนั้น ไหนๆแล้วนะทางนี้ก็นี่มีอีกอันหนึ่งแต่ละแต่
โอ้โห
ร้านของเล่นมีทั้งของเกี่ยวกับปาร์ตี้แล้วก็เกมเพื่อความคึกคักอีกด้วยฮ่า
ชโย
เย้ดีจังเลยมาเล่นกันเล่นกันนะ
ชโย นี่แหละฉันขึ้นนำแล้วเก่งไหมนี่หนึ่งสองสามเป๊ะโอเชะเลย <laughs> สำเร็จ
อ่าดีแล้วนะตาฉันบ้างละ
จังเลยฮึบนี่แน่
ถ้างั้นทางนี้ก็ทีราโน่
ฮะโจมตีแบบนั้นไม่มีทางชนะไปได้หรอกนะ
เอ้ย
ดีนะคึกคักกันน่าดูนะไหนแล้วฉันจะร้องเพลงให้ทุกคนคึกคักฟังสักเพลงดีมะทุกคนจะได้มีความสุขกัน
ไม่ดีอะ
งานปล่อยละคราวนี้
เฮ้ยไม่ไหวไม่อยากฟัง
สยอง
ไอ้เหนียวเหนียวแบบนี้
ใครอยากฟังกันเรา
เอ้ย
โอ้ ย
โอ้ย
เอาละนะครับ I love you very much very much เป็นยังไง นี่ขนาด intro นะ I love you so much จบแล้ว เป็นไงครับ
ออกไปที
จบสักทีจบสักที
หลบได้ก็ดี
พอใช่ไหมครับเป็นไงครับยังอ๋อหน้าตานี้อยากฟังอีกใช่ไหมครับอยากฟังอีกใช่ไหมผมรู้ตัวนะจะ
ยังไม่ได้พูด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องไห้
เลย
เดี๋ยวแอนแอน
ไม่ต้อง
ร้องตามลำดับเลยสิงานปีใหม่ทั้งทีแล้วนะ
เออนั่นสินะงานเลี้ยงปีใหม่ทั้งทีแล้วนี่นานนะ
เออใช่
เออ
โอ้
โอ้ย
ย
ดีวันนี้ร้องเพลงเพราะเนอะ
ฮะ เออเออรู้สึกไม่ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย โนบิตะมาทางนี้หน่อยดิ
เออ เอออะไรเหรอ
เขาเป็นอะไร
เร็วๆเข้าดิ
ฮะ
เป็นอะไรของเขา
เออ
เอออะไรอ่ะ
เฮ้ย ฉันปวดชิงช่องอะ toilet อยู่ไหนอะ toilet อยากเข้าห้องน้ำอะ
เอา โอ้โถเอ้ย เข้าห้องน้ำทำไงดีแม่นั่งอยู่อ่ะโหยนั่งโทรศัพท์บนเก้าอี้แบบนี้นะสงสัยจะยาวเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยงั้นนายก็ต้องทำอะไรสักอย่างสิ
ก็ทำไม่ได้นายก็กลั้นไว้ก่อนดิ
เฮ้ยกั้นไว้ได้ที่ไหนกันเล่า
เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นฉันก็ช่วยไม่ได้นี่นะก็แม่นั่งอยู่อะ
โอ้ยเดี๋ยวก็เพาะปัสสาวะอักเสบไม่เอาอ่ะ
อะไรอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่เอานี่เลย
เฮ้ยปวด อุ้ยอุ้ยปวด
อืม
เฮ้ยปวดเฮ้ยฉันปวดจริงๆนะ
ใช่หนวกหูจังเลยอ่ะเปล่าจ้าเรื่องของทางนี้นะจ้า
เฮ้ยเร็วๆเข้าสิทำอะไรเขาสักอย่างสิจะราดแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยหน้าเขียวหน้าเหลือง
เอากลางเสร็จแล้วห้องสุขาฉุกเฉินสำหรับบ้านวอลเปเปอร์
โอ้โหยอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
มีกระทั่งห้องน้ำเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเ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 อ้ย
อืมแค่นี้นะจ๊ะ อืม ฮะ
เออเอ้ย
อยากจะเอามาสักเท่าไหร่ก็ได้สุดยอดไปเลยไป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 
ตามไปตามไปไปเล่นกันเนาะเฮ้ยไปด้วย ไปเลย
เออเฮ้อเฮ้อเอามาเลยผมมาแล้วมานะมากินมากิน
ได้นมมาเยอะเลย
เอะอะอะไรกันอยู่นะ
เออไปเลยไปเลย
หนวกหูกันจังเลยกำลังทำอะไรกันอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยค่อยโล่งหน่อย เอออะไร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 เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวเหรอเออตายตายแล้วแผ่นดินไหวเออ
เออแปลกจังเลยประตูเปิดไม่ออก
เออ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 โอ๊ยโอ๊ยเออเออเออ เออโอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ๊ย
เอ๊ะแปลกจังเลยไม่มีใครอยู่เลยนะ อ้าวแปะของแบบนี้ไว้เต็มไปหมดเลยทำอะไรของเขาอยู่ล่ะเนี่ยเอ๊ะ อืม
เออเออเอออะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตายแล้วตายตายแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหว แย่แล้ว
ให้ตายสิไม่รู้หรอกนะว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำแต่ห้องรกแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
เออเออจ๋าอะไรเอออะไรเออ
เยอะอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แผ่นดินไหวเหรอ
ฮะอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
กลับบ้านหาแม่
อะไร
เฮ้ยหยุดแล้ว
ดีกว่า
ไม่ไหวเลยจริงๆเก็บ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรกันเนี่ยเอออะไรเกิดขึ้น
มันยังไงกันเนี่ย
โอ๊
โอ๊ยโอ๊ยหมุนหมุน
ยช่วยด้ว ย
ม้วนเก็บเอาไว้ นี่ก็อีกแล้ว
โดเรมอนมันยังไงกันน่ะ
เฮ้ย ต้องมีใครสักคนมาแกะบ้านวอลเปเปอร์ออกแน่ๆเลย
เฮ้ย
เอ้ย
เอ๊ะไงอะ
เปิดไม่ออก
เราถูกขังซะแล้วเหรอเนี่ย
ดีละงั้นแบบนี้ต้องใช้กำลังกันหน่อยแล้วครับเอ้ยเปรี้ยงก็ให้โอ้โห นี่พวกนายเองก็ช่วยกันหน่อยดิแบบโถเอ้ยฟังนะพุ่งชนให้เต็มแรงเกิดไปเลยพร้อมๆกันนะเอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเออจ้า
เอาเลยพวกเราช่วยกัน โย่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเอ
เอาหนึ่งสองสาม
โย่
ห้อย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 
อ๋อ
ห้อย
อ๋ออ๋ออ๋ออ้าว
เออ
เอ๊ะ อืม โปสเตอร์นี่มันอะไรกันนี่เอาเจอหา
โย่ โอ้ยกองกับพื้น
โอ้ย
อุ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ย
ฮ่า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 
สวัสดีครับสนุกมากเลยครับงานวันนี้
ถึงจะวุ่นวายไปสักหน่อยแต่ก็สนุกมากเลยไปแล้วนะขอบใจ
ไปละ
ขอบใจนะบ๊ายบาย
นะบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย
ไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยรู้สึกเหมือนว่าจะลืมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอ่ะโอ้ อาช่างมันเถอะช่างเถอะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันติดในห้องน้ำอ่ะช่วยด้วย